อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์วันนี้นะครับพี่ก็จะมาส่งงานเปิดเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟแบบ SURVIVAL นะ เอาชีวิตรอดครับ เน้นเป็นเอ่อเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่มีอ่าแจกของเยอะนะครับ เออ ก็คือว่าแบบแจกแค่เริ่มต้นแล้วก็ให้เริ่มเองเลยนะครับ โอเคนะเซิร์ฟนี้แอดมินเขาก็สั่งมาให้ผมทำนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่งงานแล้วก็มีคนเล่นนะครับในเซิร์ฟด้วยนะครับ โอเคนะ ผมโปรโมทให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ระบบคร่าวๆก็จะมีอันตรงนี้จะเป็นจุดเกิดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็บอกทิปการเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกเพศนะอ่าอ่าเป็นเพศ เพศหัวดอนแล้วกันนะครับ เออนะ <laughs> โอเค พอเลือกปุ๊บจะย้ายมาจุด spawn เลยนะครับ โอเคนะ นี่ก็จะเป็น spawn พร้อมทำแล้วก็แบบถ้าใครมี map มานะครับ ราคาก็จะลดลงนะครับ แต่ถ้าใครไม่มี map ผมก็คิดค่าทำ map นะครับ โอเคนะ ออกซ้ายมือนะ จะเป็นของฟรีนะครับ เป็นของจุดเริ่มต้นนะครับ ก็รับได้ รับได้ รับได้ รับได้นะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นดินนะ เป็นดินทำ quest นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ารับของออนไลน์นะครับ ก็ได้กระดาษ อ่า รับ รับ รับนะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มแล้วก็กระดาษนะครับ อันนี้เป็นเมนูช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า quest ออนไลน์นะครับ นี่นะ ตัวนี้มาแลกนะครับ อยากได้อะไรก็มาแลกเอาเลยนะครับ อ่ะแลกอ่าแว่นแว่นกันแดดดีกว่า <coughs> อ๋ออ๋อเราต้องแลกนี้ก่อน เราต้องแลกนี้ก่อนครับ เออ เราแลกแว่น แว่น แว่นไหน แว่นนี่นะครับ เออ แล้วก็อยากได้ก็มาแลกเอานะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น quest เริ่มต้นนะ ก็ดินมาแลกนะครับ ที่เขาแจกมาจากเออเอามาทำ quest นะครับ ผมก็จะทำ quest ให้ด้วยนะครับ เออ ดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอาชีพการทำงานนะครับ ก็มาเลือกอาชีพได้นะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่บนแท็บนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็อยากเปลี่ยนอาชีพก็ลบได้ครับ ก็สามารถจำกัดอาชีพเดียวนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้จะเป็น warp นะ นี่นะครับ warp ก็จะโชว์ warp ทุก warp เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูทีละ warp หรือว่าเดินไปดี อ่ะเดินไปดีกว่าแล้วกันนะครับ ง่ายดีอ่ะอ่าอันนี้จะเป็น spawn นะครับที่ผมทำไว้นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเปิดกล่องนะครับ ที่รับของฟรีนะครับ ก็มาคลิกขวาเปิดได้เลยนะครับ ก็จะได้กล่องสุ่มนั่นเองนะครับแป๊บนึงนะ รอรอมันก่อนนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ รับเปิดนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด แต่ถ้าบวกเครื่องไปด้วยก็แพงนะครับ อืมนะครับ ก็ตามสถานการณ์นะ อันนี้ตัวโอ้โหได้ได้ตัวครับโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นการแลกเกลือนะครับ อาจจะสุ่มได้เกลือหวานเจี๊ยบก็มีนะครับ ก็มาแลกนี้ได้นะครับ นี่เห็นปะเออนี่ครับ ก็ของนะ มี protect มีดาบนี่ก็นะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ร้านกุญแจนะครับ ซื้อเงินในเกมก็สามารถซื้อกล่องเปิดได้ก็มีกล่อง Protect แล้วก็เป็นกล่องของอ่ะเออแล้วก็เนี่ยกล่อง Protect ส่วน Protect นะครับว่ามีจะมี Protect อะไรบ้างนะครับเออ แล้วออกโซนซ้ายเลยนะครับโซนซ้ายตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ข้างบนนี้จะเป็นร้านค้า Protect นะครับเห็นไหม นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับอืม ก็อยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะครับสั่งทำได้ ตรงนี้เป็นอ่าฉายานะครับก็ยังทำไม่เสร็จนะครับก็ขี้เกียจนะครับ <laughs> นี่นะครับก็มาโปรโมทนิดนึงนะครับแล้วก็โปรโมทเซิร์ฟเขาด้วยนะครับ ก็ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมทิ้ง IP ไว้ข้างล่างนะ อันนี้เป็น quest ตีหมูนะครับอยู่ที่ spawn เลยนะนะ หมูไม่ค่อยเยอะปะ ก็คือในหมูนะครับใครอยากทำ quest นะ อุ้ยอุ้ยกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่า กระจอมันไม่รับอันนี้นะครับเห็นว่าก็มามาทำ quest ได้เอาใบที่ quest อยู่ spawn มาแลกนะครับ โอเคนะต่อมาตรงนี้นะครับตรงโซนเดินออกมานะตรงนี้จะเป็นธนาคารนะครับ นี่นะครับได้ดอกเบี้ยนะครับนี่ฝากเงินครับฝากเงินไป โอเคนะครับเออ ลงมานะครับตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้แต่เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีหน่อยนะครับเป็น ตรงนี้นะก็จะเป็นแลกเกลือเหมือนเดิมครับแต่จะมีอันนี้เป็นกล่องเติมนะครับก็คือกล่องมีกล่องปีกกล่องดาบนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็เป็นพวกกล่องดาบนี่ก็เป็นกล่องปีกนะครับก็มีปีกเออนะครับ นะจ๊ะ โซนต่อมานะครับตรงนี้อ่าตรงนี้จะเป็น quest นะครับแต่ quest ตรงนี้ผมจะเอารวมกันหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะมา แก้เขาแหละแต่เขาว่ายังยังไม่เป็นไรครับเออโอเคนี่ครับก็ quest ก็มีเยอะแยะเลยนะครับโอเคนี่จะเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ก็คือผมมันจะย้ายมาอยู่ไง ย้ายพวกของพวกดาบ quest มาอยู่ในบ้านนะครับ อ่ะไล่กลับนะครับตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อราคาตลาดนะครับก็คือตรงนี้เป็นราคา อ่าราคาตลาดลดลงก็คือเป็นกวาดลดลงอันนี้จะเป็น อ่าบล็อกแตงโมนะมันขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคามันขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะ อืมนะครับก็สามารถสั่งทำได้นะครับ อันนี้ร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะก็มีเก็บมีอะไรก็นะครับ ก็อ่าสัตว์เลี้ยงแต่ละเลเวลนะครับมันมี จำกัดเลเวลนะถ้ามันตันขึ้นมาแล้วก็ มันจะ อ่าสร้าง buff ให้เราได้นะครับแล้วก็แบบเหมือนกับมี buff ติดตัวนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถตีศัตรูได้นะสัตว์เลี้ยง อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ spawn ว่าตรงว่าเขาต้องการแบบเป็น survival อย่างเดียวนะครับทำเองอะไรเองประมาณนี้แต่มันก็มีของพื้นฐานอยู่แล้วนะครับนี่นะซ่อมของนะแต่งงานเสียห้าหมื่นนะปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้ครับอ๋อสวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านค้าซื้อเป็นร้าน shop นะครับ นี่นะครับผมก็ใครซื้อไปแล้วใครจ้างทำไปแล้วผมก็พร้อม support แล้วก็พร้อมสอนใช้งาน plugin ต่างๆนะครับ ที่ไม่รู้อันนี้จะเป็นยศภายในเกมนะครับเห็นไหมเขาสั่งให้มียศในเกมแล้วก็ยศอ่าเติมเงินนะครับยศเติมเงินก็จะมีมานี่เลยนะครับ ก็นี่นะครับก็ตามนี้เลยแอดครับแอดตอนนี้แอดมินเขาไม่อยู่อ่ะอยู่หรือไม่รู้นะครับ แต่ผมก็มาแนะนำตรงนี้ก็จะเป็นจุดจุด อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อสีนะครับ เป็นชื่อนะครับ ก็ชื่อในเกมนะครับ เห็นไหมเหมือนคนเนี้ยเขาเล่นเออเขาพิมพ์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตกแต่งนิดหน่อย อันนี้จะเป็นราคาประมูลนะครับ ก็ประมูลสินค้านะครับ เออ นี่นะครับ ก็คลิกขวาถือตรงนี้แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ขึ้นมานะ แล้วก็ตั้งราคาประมูลได้เลยครับดาบนี้ผมประมูลอยู่ที่ อืมนะครับ สร้างประมูลแล้วนะครับ โอเค เนี่ยเห็นปะเชดขายขายดาบนี่นะครับ ก็ขึ้นแล้วห้าร้อยนะ ใครจะซื้อก็ซื้อเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ในด้านส่วนของนี้ก็มีเสริมขึ้นมาคือ อ่า warp อ่า warp ฟาร์มหมูก็ดูแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น warp ฟาร์มที่ขุดนะครับ ก็เป็นแบบเหมือนฟาร์มอ่าฟาร์มแร่นั่นเองนะครับ นี่ก็มีพวกแบบเหมือนฟาร์มแบบตีมอนอ่ะเออตีมอนเหมือนเหมือน แต่แต่ของมันจะ drop คือเป็นแร่นะครับ ไม่ต้องไปขุดนะครับนะสำหรับสายตีนะชอบตีเนี่ยเห็นปะมันจะ drop สามสามอย่างครับนี่หนึ่งสองสามก็อ่ามีเวลหนึ่งเวลสองนะครับ ตอนนี้ผมทำให้แค่เวลหนึ่งถึงเวลสองนะครับ มาดูลงมาดูเวลสองในเวลสองเป็น skeleton นะครับ นี่นะ ก็มีบอกนะครับ ก็ตีไปนะครับ เวลสองมันจะเป็น drop เป็น redstone กับอ่าแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย ตีดิ โอ้โหไม่ตายเลือดเลือดมันน่าจะประมาณยี่สิบนะเวลเวลสองนะเวลหนึ่งสิบเวลสองยี่สิบนะครับ นี่มันจะ drop redstone แล้วก็ lapis แลคโตนะครับ <laughs> มาเป็นคณะเลยนะครับ โอเคนะ warp ตรงนี้นะครับ ก็เป็นฟาร์มนี้ต่อไปก็เป็นฟาร์มบอสนะครับ ก็มีเป็น quest ด้วยนะ quest หัว skeleton แล้วก็เป็นเอาโอ้โหตกใจหมด นี่นะ ก็คือหัวบอสมันก็จะ drop เองนะครับบอสบอสไม่เกิดมีแต่แอนมีแต่อันนี้ครับบอสบอสเกิดเอาเกิดพอดีเลยนะครับนี่นะครับก็คือบอสนะครับ ตีตีบอสดีกว่าตีบอสดีกว่าเฮ้ยราชากระดูกเหรอนะครับ มันกระโดดแล้วว่ะต้องหลบ skill ว่ะนะครับ ก็ตีบอสตีบอสตีบอสนะครับ มันก็จะมีลูกน้องด้วยนะไอ้บอสเนี่ย แต่มันไม่เสกลูกน้องมาเดี๋ยวผมทำฮิวกันผมก็ตีเรื่อยๆครับมันมันจะเสกลูกน้องมาอยู่นะแต่ไม่รู้มันจะมึงเอาลูกน้องมา เรียกสมุนมาดิ โอ้โห ไม่รู้อะตีตีครับตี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 จนจะจะตายอะ บอสมันเลือดตอนนี้ผมปรับเลือดให้พันหนึ่งพันหนึ่งนะครับ เลือดพันหนึ่งโอเค พอเราตายปุ๊บจะมีข้อความบอกนะครับ นี่นะครับ ก็ถูกสังหารโดยราชามอสบอส อ้าว <laughs> เอาเลยวะ โอเคครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เออนะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจ้างอยากเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็เข้ามาทักถามมาทักทายคุยกันได้นะครับ ก็ นะครับ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแอดมินอ่าเซิร์ฟ MINESIMPLE นะครับ โอเค ใครที่อยากสั่งสร้างเซิร์ฟหรือว่าอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เป็นเซิร์ฟแบบ แบบแจกของแค่นี้เออแล้วก็ทำเองนะครับ เออ นะครับ โอเค มีงานให้ทำก็คือแต่ละอาชีพก็คือมันจะได้เงินนะครับ ก็มีแบบชั่วโมงนึงเนี่ยมันจำกัด ประมาณนี้ประมาณนี้สามารถแต่งได้นะ เซิร์ฟนี้มันจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราสามารถทำเงินได้ประมาณพันกว่านะครับ ก็คือ ถ้าเราทำเงินได้ ใน สามสิบ นาทีทำได้พันกว่าปุ๊บ มันก็จะเหลือเวลาอีก สามสิบ นาทีก็ให้เราแบบ แต่เราทำงานได้ปกติแต่เงินเราจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจำกัดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผมใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาได้ แล้วก็ใครอยากสนใจอยากติดต่ออะไรก็ได้มาครับผมเฟซเดี๋ยวผมทิ้งให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ